Nhưng mà sẽ có. Vậy bây giờ sẽ có một câu hỏi dành cho ba bạn mà lần đầu tiên tổ chức fan meet tại Việt Nam ạ.
แฟนคลับเวียดนามวันนี้คุณจะพูดอะไรคะ
อ่า
Dễ thương.
อ่า
เช
น่ารักน่ารัก
Đáng yêu.
Câu này chỉ dành cho những bạn nào mà mới đến Việt Nam thôi.
โอเค เดี๋ยวเราจะให้คิว3คนที่มาครั้งแรกของเราก่อนนะคะกัปตันพร้อมแล้วก็อั๋นนะคะ
อ่า ครับผม
โอเค Cái gì vậy?
Ok, นี่ กัปตันtrước, กัปตันtrước.
Ăn yêu em.
น่ารู้คือ อะไรน่ารู้
Vừa lòng mấy bạn chưa?
อ่า I love you
I love you.
โอเค
อ่า
กัปตัน đã xong rồi.
โอเค พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
ใช้คำอะไรดีคะที่จะชมแฟนคลับเวียดนาม
ครับผมช่วยแปลด้วยนะครับ
Toàn là dùng phao này. Ok, có vẻ là thích thích học tiếng Việt lắm nha mọi người. Tèo nữa mình dạy tiếng Việt được không ạ?
Sao giờ thu quá vậy?
พร้อมครับพร้อมครับ พร้อมครับขออีกรอบได้ไหมคะยังฟินไม่พอ
Sao vậy?
Một lần nữa nha.
ครับผม
Quên rồi, quên ngang rồi.
Sao giờ thu quá vậy?
อ่า ก็ความหมายดีความหมายดี
เพื่อแปลว่า
อ้าวแปลว่าอะไรอะพี่แปลว่าอะไร
แปลว่า ทำไมพวกคุณน่ารักจัง
อ่า Why are you so cute?
Why you so cute?
Yeah.
โอเค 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 Đến ảnh nha mọi người, đến ảnh nha.
Ảnh nha, ảnh nha.
Ok, ảnh hả? Ok, nghe chàng trai ảnh của chúng ta nói tiếng Việt nha các bạn.
You are.
อีกรอบอีกรอบค่ะ
You are.
Yêu quá
Yêu quá hả?
à.
แปลครับแปล
Ê.
แปลว่ารักนะครับน่ารักจังเลย
ผมแปล น่ารักจังเลย
Yêu quá
À.
รักนะครับ
Wow, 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 good, good,
Được.
good.
Tôi สงสัยงานวันนี้ไม่ต้องใช้ล่ามแล้วค่ะ
Ok không mọi người?
โอเคcác bạn.
Ok không ạ? Mọi người đang khen là các bạn nói tiếng Việt quá sõi đi.
พูดเวียดนามเก่งกันมากๆแล้วก็ออกเสียงก็คือแบบชัดเลย
อ่า
ชัดแบบสำเนียงเวียดนามกันเลย
อ่า
Tại vì nói tiếng Việt giỏi quá nên xin phép dạy thêm vài câu tiếng Việt ở đây.
โอเค ทีนี้เราทั้ง 9 คนมีความสามารถในการพูดภาษาเวียดนามใช่ไหม เดี๋ยวจะมีกิจกรรมของทุกคนพูดภาษาเวียดนาม
อ่า
Khó khó rồi Vicky ơi, giỏi mà.
โอ้โห
เอายากๆเลยนะคะ เพราะว่าเก่งกันอยู่แล้ว
You ready? Are you ready?
พร้อมกันหรือยังคะ
Yeah, yeah, yeah.
Yeah. Okay.
โอเค
I'm ready.
ตั้งใจฟังคุณครูกันนะคะ
Yo.
Khó nha.
ยากนะคะ
Khó. ยากนะครับ
ตั้งใจฟังคุณครู
ครับผม
ดูปากคุณครูให้ดีนะคะ โอเค
Các Ok. Mình cho các bạn nghe này. Ok.
อ่า
Các em yêu ơi.
อ่า one more time.
Các em yêu ơi.
One more time.
Các em yêu ơi.
Các
Các
em
em
yêu
yêu
ơi. Ok.
พร้อมกันพร้อมกัน
One more time. Các
Em
Các
yêu ơi.
em yêu
yêu
ơi.
ơi.
Ok. Yêu ơi.
แปลว่าที่รักทุกคนจ๋า
โอ้โหกับแอมเอียวเอ้ย
คนเวียดนามคนเวียดนาม
ฮะ
อันนี้
คนเวียดนาม
โฟร์ทนี่คนเวียดนามแล้วนะคะไม่
คนเวียดนาม
คนเวียดนามครับ
นับแล้วคนเวียดนาม
อ่า yeah
โอเค Hôm nay โฟร์ท đổi quốc tịch rồi nha các bạn, đây là người Việt Nam nha.
อ่า
Câu số 2 nha.
โอเค ประโยคที่สอง
2ครับ <laughs> Very difficult.
ฮะ
Ok. Em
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 đẹp.
Đẹp đẹp đẹp.
Em đẹp
Em đẹp
lắm.
Lắm.
Ok.
Em đẹp lắm.
Em đẹp lắm. Em đẹp
Em
Em
đẹp
đẹp lắm.
lắm.
Em đẹp lắm.
Ok. Em đẹp lắm.
Em
One more time. You first.
lắm.
กับท่าน
Em đẹp lắm.
ชัดมาก ชัดมาก ประโยคนี้แปลว่า สวยมากครับแบบ
สวยมาก
มาเวียดนามได้เลย
You try.
Em đẹp lắm ต่อไปค่ะ
You four. Em đẹp lắm.
อ่า
Wow, perfect.
อ่า
Thank you. Perfect. Đẹp lắm.
Em
มาครับ
แปลว่าอะไรครับ Em đẹp lắm.
เก่งมากเก่งมากเชิญครับ
Em đẹp lắm.
Wow.
So good.
And the voice is perfect.
Oh.
สำเนียงได้เลยอ่ะ
Yeah.
เชิญครับคนเวียดนามครับ
โค้ชครับ คนเวียดนามครับเชิญครับ
Em đẹp lắm. Em đẹp lắm. Em đẹp lắm.
นิวเอง
Em đẹp lắm.
นี่เกย
Perfect.
นี่เก
Perfect.
10 out of 10.
Cho em yêu ơi.
What?
Em đẹp lắm.
Em yêu ơi, em đẹp lắm.
Wow.
ชัดมาก
เก่งมาก
โอเคสตังค์ครับ
สตังค์ครับ
สตังค์ครับเอาอะไรครับ
ครับ
ใช่ครับ
Em đẹp lắm
ได้
มันแปลว่าอะไรอ่ะ
มันแปลว่าอะไร
Đẹp quá.
แปลว่า สวยมากครับ
Xứng luôn á.
อ๋อ
สวยมากครับ สวยมาก
อ๋อ
สวยมากนะครับ
อ่ะ
เออ
วินนี่ครับ
วินนี่ครับ
มา
Em đẹp lắm.
Không không. Lần này á, phải khen Winnie tại vì là cái chữ lắm của Winnie là chuẩn luôn. Cái chữ lắm chuẩn.
คำว่าล้ำของวินนี่นะคือดีมากเลยอ่ะเพราะ ว่าล้ำล้ำแปลว่ามากมากใช่ไหมอันนี้คือมาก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 เลยล้ำล้ำ
Đi mát cơ. Wow.
em đẹp lắm ขออีก ที
Em đẹp lắm. Em đẹp lắm.
Ok, ok.
ใช่ใช่ใช่โอเคพร้อมครับ
Em đẹp lắm.
โอเค
Wow. Nào, mình là người cuối cùng, mình không thể nào để tất cả mọi người thất vọng được.
นะครับ ในเมื่อที่เราเป็นคนสุดท้ายเราได้ฟังเพื่อนๆตั้ง8 คนแล้วนะคะเราต้องมีอะไรพิเศษกว่าเขา
จริง Em đẹp lắm.
ได้ค่ะผ่านค่ะ
Mọi người thấy mấy điểm ạ?
ขอให้คะแนนเต็ม10เลยค่ะ
10 point, 10 point, 10 out of 10.
ให้
Wow. Với vốn tiếng Việt này thì chắc chắn là đủ làm rể Việt Nam rồi đúng không mọi người?
พูดภาษาเวียดนามได้ขนาดนี้เปลี่ยนสัญชาติมาเป็นคนเวียดนามเลยดีไหมคะ
รอมีแฟนเป็นคนเวียดนามครับ
Phốt nói là
คนเวียดนามครับ
Phốt nói là đợi có người yêu Việt Nam.
Rồi ơi, rồi ơi, rồi ơi.
แม่แม่แม่ Không được mấy bạn ơi, không được.
Ê.
Hỏi các cô gái ơi, hỏi những cô gái Việt Nam.เขาบอกว่ามาถึงขนาดนี้แล้วไม่ต้องพูดถึงคำว่าศักดิ์ศรียกมือก่อนเลย
เออ
ไม่มีครับ
อ่า
โอเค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 
โอเคโอเค
โอเค thôi mình quay trở lại sự nghiêm túc nào. Nghiêm túc lên.
โอเค
Nghiêm túc. Bây giờ quay trở lại những câu hỏi dành cho các bạn nha.
ทีนี้คือแฟนคลับต้องรักษาภาพลักษณ์ของผู้หญิงเวียดนามกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อ
Đẹp đẹp đẹp
Em đẹp, em đẹp lắm.
Em lắm.
Ok.
Em đẹp lắm.
Em đẹp lắm.
Em đẹp.
Em
Em
đẹp
đẹp lắm.
lắm.
Em đẹp lắm.
Ok. Em đẹp lắm.
Em
One more time.
đẹp
You first.
lắm.
Come
Em đẹp lắm.
Hey.
ชัดมาก
Wow.
ประโยคนี้แปลว่าสวยมากครับแต่
สวยมาก
มาเวียดนามได้เลย Em đẹp lắm ต่อไปครับ
You try. You. Four. Em đẹp lắm.
อ่า
Wow, perfect.
Wow.
Thank you. Perfect. Em đẹp lắm.
Em đẹp.
มาครับ
แปลว่าอะไรครับ
Em đẹp lắm.
เก่งมากเก่งมากเชิญครับ
Em đẹp lắm.
Wow.
So good.
And the voice is perfect.
Oh.
สำเนียงได้เลยอ่ะ
Yeah.
เชิญครับ คนเวียดนามครับ
โค้ชครับ คนเวียดนามครับเชิญครับ
Em đẹp lắm.
Em đẹp lắm.
ดูเลย
Em đẹp lắm. Em đẹp lắm. เออ
พี่กีเลย
Perfect.
พี่กี
Perfect.
10 out of 10.
Cho em yêu ơi.
Oh.
Em đẹp lắm. Em đẹp lắm. À.
เออ em đẹp lắm
Wow.
ชัดมาก
เก่งมาก
โอเคสตังค์ครับ
สตังค์ครับ
สตังค์ครับเอาเลยครับใช่ครับ
ครับ Em đẹp lắm. ใช่ไหม
ไม่
มันแปลว่าอะไรอ่ะ
มันแปลว่าอะไรครับ
Đẹp quá.
แปลว่า สวยมากครับ
Quá từ luôn á. Sủiมากครับสวย
อ๋อ
อ๋อ
มาก
สวยมากนะครับ
อ่ะ
เอ๊ะ
วินนี่ครับ
วินนี่ครับ
มา
Em đẹp lắm.
Không không, lần này á phải khen Winnie tại vì là cái chữ lắm của Winnie là chuẩn luôn. Cái chữ lắm chuẩn.
คำว่าล้ำของวินนี่นะคือดีมากเลยเพราะว่า
ดีมากเลย
ล้ำแปลว่ามากมากใช่ไหมอันนี้คือมาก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 เลยล้ำล้ำ
Wow.
em đẹp lắm ขออีก ที
Em đẹp lắm. Em đẹp lắm. โอเคโอเค
ใช่ โอเคพร้อมครับ
Em đẹp lắm.
เฮ้ย
Wow. Nào, mình là người cuối cùng, mình không thể nào để tất cả mọi người thất vọng được.
อ่ะนะครับ ในเมื่อที่เราเป็นคนสุดท้ายเราได้ฟังเพื่อนๆตั้ง8คนแล้วนะคะเราต้องมีอะไรพิเศษกว่าเขา
จริง
Em đẹp lắm.
ได้ค่ะผ่านค่ะ
Mọi người thấy mấy điểm ạ?
ขอให้คะแนนเต็ม10เลยค่ะ
10 point, 10 point, 10 out of 10.
ให้
Wow. Với vốn tiếng Việt này thì chắc chắn là đủ làm rể Việt Nam rồi đúng không mọi người?